จำคนสวยคนนี้ได้หรือเปล่าล่ะ นี่คือเพื่อนรักของฉันเลยนะเหมือนพี่สาวฉันเลย เพราะฉะนั้นแล้วฉันก็จะแขวนมันเอาไว้ แต่ว่าจะแขวนไว้ตรงไหนดีฉันจะแขวนไว้ไปทางเตียงก็แล้วกันนะตรงนั้นน่าจะดีล่ะอะ อืม มาสิ มากับฉันนะ ฉันจะบอกให้นะว่าฉันจะไม่ยอมให้เธอต้องเครียดเด็ดขาด ฉันอยากจะให้เธอยิ้ม ทำตามที่ฉันบอกเอามือเท้าสะเอวยืนตรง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 ๆดูสิอะตรงตรง ตรงตรงๆใช่ อย่างนั้นแหละใช่เลยล่ะ เอาล่ะนะ เธอเห็นนี่ไหม สองคนนี้น่ะชนะรางวัลคู่รักดีเด่น ฉันจะทำให้สองคนนี้กลายเป็นคู่รักอีกครั้งให้ได้ แขวนไว้ตรงไหนดีนะ เออ ตรงนั้นแล้วกันเนาะ
ไฟรักนารีสองทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง